สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ ก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยนะคะ มาพบมาพ้อกันทางช่องบุญนำโชคคือเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่ มาพ้อกันเป็นคลิปที่ 2 ของมื้อนี้แล้วนะคะ ตามที่ได้บอกไปตามที่ได้เกริ่นไปว่ามื้อนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แม้แต่คลิปเดียวนะคะสำหรับแนวทางที่เซียนส่องจะนำมาฝากให้มื้อนี้เนาะมีแต่ทีเด็ดนะคะ คลิปนี้คือกันคุณพ่อคุณแม่ บอกได้เลยว่าทีเด็ดของแท้ทีเด็ดห้ามพลาดนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังหานะอันดับแรกเข้ามาแล้วเห็นหน้าเซียนส่องอย่าฟ้าวฟัง อย่าฟ้าวเฮ็ดหยังทั้งนั้น อันดับแรกคือกดไลค์อันดับที่ 2 กดแชร์ อันดับที่ 3 กดคอมเมนต์อัน <laughs> ว่าจะเป็นกดไลค์อันมาสั่นคุณพ่อคุณแม่ว่า กดให้กันแน่เนาะให้กำลังอกกำลังใจกันนำแน่คุณพ่อคุณแม่ กดหลายอันหลายอย่างอยู่แต่ว่าบ่มีค่าใช้จ่ายดอกที่กดอยู่หั่นน่ะเมื่อยแน่จักหน่อยซื่อๆนะคะ เปลืองแต่ค่าอินเทอร์เน็ตหาลางคนก็บ่ได้เสียดอกเพราะว่าลูกจ่าย Wi-Fi ให้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะบ่มีค่าใช้จ่ายอิหยังดอกนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กันเฉยๆให้กำลังใจกันนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องจะมานำเสนอนะคะ แนวทางในส่วนเลขวิ่งเนาะสิว่าเลขวิ่งบ่กับบ่แม่นเพราะว่างวดนี้พ่อเพิ่นจับคู่มาให้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางของพ่อศรีสะเกษคุณพ่อคุณแม่จำได้ไหมคะงวดที่ผ่านมานะคะ เปิดโตงวดแรกหันไหมพ่อเพิ่นให้เลขวิ่งมา2โตแต่ว่ามีเน้นให้อยู่ให้มา2โตก็จริง แต่ว่ามีโตเน้นมาให้งวดเมื่อกี้ก็เข้าโตเน้นคุณพ่อคุณแม่อ่ะนี่โชว์ให้เบิ่งก่อนจักหน่อยนะคะ นี่นะคะเซียนส่องเว้าในคลิปอยู่เนาะถามพ่อว่าแนวทางของพ่อนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะไปบนที่ลูกนะคะเซียนส่องก็เลยเขียนว่าบนอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าก็บอกคุณพ่อคุณแม่อยู่ดอกในคลิปหั้นนะว่า ถึงแม้ว่าเพิ่นสิบอกว่าเป็นบนมันใจบนเฮากะถ้ามักถ้าถืออกถือใจก็อย่าลืมไปล่างนำแน่เด้อนะคะ อย่าลืมติดล่างนำแน่นะคะ แนวทางของพ่องวดที่ผ่านมานะคะ1 มิถุนายนที่ผ่านมากะ โตเด่นโตวิ่งนะที่พ่อเน้นมาให้วงกลมไปที่เลข2กับมาอีหลีนะคะ มาล่างนะคะ เลขล่างออก 42 เนาะคุณพ่อคุณแม่กะถือว่าน่าสนใจอยู่พอสมควรนะคะ เบิ่งแนวทางไปก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเพิ่งมาปล่อยงวดแรกเนาะจะให้มันปึ๊บปั๊บตึ๊บตับโหลดกับบ่แม่นนะคะเฮากะเก็บสถิติไปก่อนเซียนส่องก็บอกให้คุณพ่อคุณแม่จอบซ่อมอยู่นะคะ ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นคงจะเอามาให้เฮาเบิ่งเด้อนะคะก็อย่าฟ้าวหลายนะคะ เก็บแนวทางเก็บสถิติก่อนนะคะ ให้ จัก2งวด3งวดถ้ามันแม่นถ้ามันเข้าอีหลีนะคะก็ค่อยว่ากันก็ค่อยตามใหม่นะคะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ให้มาอยู่เรื่อยๆจังมื้อนี้ล่ะ ให้มาแล้วคุณพ่อคุณแม่ ให้แนวทางให้เซียนส่องมาแล้วแล้วก็มีเว้ากันโดนโอ้ยที่แรกเซียนส่องว่าจะขอสัมภาษณ์นะคะพ่อเพิ่นบอกว่าอย่าฟ้าวเลขมันบ่เข้าว่าซั่นเอ้าบ่เข้าจังได๋พ่อให้1กับ2มานี่เข้าโตเน้นพร้อมนี่โตที่พ่อวงกลมพร้อมก็สร้างว่าซั่นมันบ่ทันได้เข้าคักนะคะพ่ออยากให้เข้าคักๆให้ FC เพิ่น เบิ่งไปก่อนเด้ออย่าฟ้าวนะคะแต่ว่าพ่อเพิ่น งวดเมื่อกี้พ่อเพิ่นโศกหมานดิคุณพ่อคุณแม่ พ่อมันเฮ็ดเลขวิ่งออกมานี่ได้1กับ2เน้นไปที่เลข2 2เน้นสิมาคักกว่าเนาะแล้วบัดนี้ ฝันว่าซั่น มีฝันนำแน่แต่บ่ได้ฝันทุกงวดดิบางงวดก็ฝันบางงวดก็บ่ฝันนะคะงวดเมื่อกี้พ่อฝันว่าได้ไป บ้านหลังเก่านะคะที่เพิ่นเคยอยู่เนาะ อยู่ อุบลอยู่อุบลนะคะกลับไปบ้านหลังเก่าว่าซั่นกลับไป ในฝันกะบ่ได้คิดว่าสิไปเป็นหยังคือไปยังสิเนาะบ้านเลขที่มันบ้านเลขที่24คุณพ่อคุณแม่เบิ่งดูพ่อเพิ่นก็เลยเอามาหยิบมาจับ2442เข้าเต็มๆแสดงว่าพ่อนี่ฝีมือการคำนวณบ่ธรรมดาแล้ว ความฝัน ก็ยังบ่ธรรมดาอีกฝันเป็นออกก็ว่าได้เนาะงวดนี้ ให้เทิงแนวทางตัวเลขสูตรคำนวณมาให้เทิงความฝันมามีฝันตองวดแล้วดิลูกลองเอาไปเว้าสู่ FC ฟังเด้อว่าเพิ่นจะตีว่าจังใดว่าซั่นเด้เอาเดี๋ยวเฮาเบิ่งตัวเลขก่อนเนาะตัวเลขที่พ่อเพิ่นฟันมานะคะหมายถึงว่าเป็นเลขคำนวณก่อนละกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ เว้าหลายแน่เด้อคลิปนี้แต่ว่าเซียนส่องก็เว้าอยู่ใน เรื่องแนวทางตัวเลขเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะบางคลิปบางแนวทางนะคะมันต้องมีการอธิบายนะคะที่มาที่ไปนะคะพ่อเพิ่นเว้ามาจังไดเซียนส่องต้องอธิบายต้องถ่ายทอดออกไปคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังเบิดทุกอันทุกอย่างเพื่อเป็นการนำเสนอแบบละเอียดนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่พลาดนะคะจะได้ตีถึกวิเคราะห์ถึกนะคะว่าควรสิจับทางแบบใดนะคะผู้ใดที่ ขี้คร้านฟังเนาะถ้าขอเตือนแน่มันก็รีบไปเบิ่งตัวเลขได้อยู่ดอกแต่ว่ากะคุณอาจสิบ่รู้รายละเอียดในเรื่องนั้นๆก็ได้นะคะจังเช่นแนวทางนี่พอมีเทิงแนวทางตัวเลขสูตรคำนวณนะคะแล้วก็มีเทิงความฝันกะอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังแน่นะคะเพราะว่าฟังจากพ่อก็คือ พ่อเพิ่นค่อนข้างที่เป็นคนฝันแม่นอยู่พอสมควรเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะบาทที่นี่นะคะ ให้เลขวิ่งมา2ตัวคือเก่าแต่ว่าพ่อบอกเลยว่าเน้นให้เลยว่าตัวใดจะไปบนตัวใดจะไปล่างแล้วกับพ่อมักตัวใดแห้ง เน้นมาให้แบบนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เลขวิ่ง พ่อศรีสะเกษไปเบิ่งมาแล้วนะคะศรีสะเกษเขียนจังสี่ว่าสั่น <laughs> งวดนี้นะคะ พอเพิ่นวิ่งมาให้ก็คือ ให้0กับ2มาว่าสั่น0กับ2เดี๋ยวค่อยเบิ่งเดี๋ยวจะซองขอเขียนสักครู่นะคะ เดี๋ยวอธิบายพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยว FC จะงงนะคะในระหว่างนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมสมุดปากกามารอจดก็ได้นะคะอ๋อมีความฝันนำตัวนี้ เกียบแม่นบ่เหลือที่วางไว้ความฝันเซียนส่องก็ได้ <laughs> โอเคความฝันเดี๋ยวค่อยเขียนให้ FC เบิ่งสูตรคำนวณก่อน โอเคครับ เรียบร้อย นี่เลยค่ะใครจะจดเตรียมจดนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องอธิบายสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับแนวทางนะคะเลขวิ่งเนาะของพ่อศรีสะเกษนะคะ ประจำงวดวันที่16มิถุนายน67พ่อให้เลขวิ่งมา2ตัวคือเก่าตามสูตรของพ่อนะคะ วิ่งไปที่0กับ2นะคะเซียนส่องก็เลยถามว่าแล้วพ่อคิดว่าโตใดสิเน้นโตใดโตนี้งวดนี้เน้นนักยังนะคะพ่อบอกว่าพ่อคิดว่า2ยังสิอยู่2ยังสิอยู่ยังบ่พอนะคะ แล้วคิดว่า2น่าจะขึ้นบนพร้อมนะคะพ่อเลยเน้น2ไปที่บนเนาะแล้วกับ0นี่ถ้าสิมาคือสิลงล่างว่าสั่นอันนี้พ่อบอกมานะคะเซียนส่องก็เขียนตามพ่อเลยนะคะ แล้วก็จับคู่มาให้นะคะ ถ้า0จะมาก็จะมาที่05 07 09ถ้า2จะมานะคะ ก็จะมาที่25 27แล้วก็29นะคะ อันนี้พ่อส่วนตัวพ่อจับออกมาให้เด้อคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้า FC เบิ่งแล้วนะคะ มัก0อยู่มัก2อยู่ ความคิดเห็นตรงกันในส่วนเลขวิ่งกับพ่อกะ สามารถไปจับใส่ตัวอื่นๆได้คือกันนะคะ เมื่อกี้ก็อย่าลืมเด้อเข้าตัวเน้นของพ่ออยู่วงกลมเลข2มา2กับมาอีหลีนะคะ ดูให้เป็นจับทางให้ถูกนะคะเอาบาทที่นี่ มาฟังความฝันบัดนี้ ความฝันงวดนี้นะคะ16มิถุนายน67หลังจากเลขออกได้มือ2มือนะคะพ่อกะมีฝันต่องวดเนาะคุณพ่อคุณแม่พ่อฝันว่าสิไปลงป่าว่าสั่นพูดแปลเป็นภาษากลางก็คือจะไปลงป่า <laughs> สิไปหาปลานะคะ ลงปลานี่คือ บ่แม่นว่าหาปลาซื่อๆเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็คือเป็นการ เพิ่นเก็บบัตรเห็นไหมเวลาถ้าสิลงปลานะมันจะต้องมีการเก็บบัตรนะคะ ก็เลยเอิ้นว่าลงปลาแต่ถ้าหาปลาก็อาจจะหมายถึงว่าไปหาเองโดยที่ไม่ต้องเสียเงินก็ได้นะคะ ก็เลยใส่คำว่าลงปลา พ่อเพิ่นสิไปลงปลาบัดนี้มันยังบ่ฮอดเวลาลงปลาว่าซั่นพ่อก็เลยเอาแหนะคะ ผูกไว้ต้นไม้ก็คือจั่งที่เฮาไปหาปลาเนาะเห็นผู้เฒ่าผู้ชายนะคะ เพิ่นเฮ็ดกันก็คือ เก็บเหงื่อนะเก็บขี้เหงื่อ กางแหเก็บขี้เหงื่อถาเอียงประมาณนี้นะคะ จัดความเรียบร้อยให้แหตัวเองว่าซั่น ยังบ่ฮอดเวลาลงปลาบัดนี้ มีแม่ญิงว่าซั่น แม่ญิง สองไอ้3ถึง4คนนี่ล่ะ มีแต่ผู้งามๆมาเอิ้นพ่อไป มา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 ไปนำกันว่าซั่นมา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 ไปด้วยกันมันว่าจั่งซี้ล่ะว่าซั่นพ่อก็หลงในความงามในฝันน่ะย่างไปนำเขาบัดนี้ ไปแล้วบัดนี้เกือบแม่นสิวิด ห้วยวิดหนองแล้วหั้นนะพ่อก็เลยรู้สึกตัวเอ้า คือมาตามเพิ่นน้อบัดนี้สิฮอดเวลาลงปลาแล้วโอ้โอ้กลับก่อนดอกกลับก่อนดอกบ่ไปนำแล้วละว่าซั่น ข่อยสิฮอดเวลาลงปลาแล้วเดี๋ยวมันสิบ่ทันว่าซั่นพ่อก็เลยกลับมา พ่อว่าถ้าแม่นบ่กลับนี่ย้านแม่นเขาเอาไปอยู่นำอยู่ว่าซั่น ฝันในลักษณะนี้เซียนส่องก็เคยได้ยินอยู่เดะว่าอย่าไปนำเด้อผู้ใดมาเอิ้นเอานะในฝันก็ซ่างแต่ว่าในฝันเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเฮาฝันหั้นนะคุณพ่อคุณแม่เฮาก็สิอยากไปตัวของผู้สาวงามๆสมมุติผู้บ่าวหล่อๆมาเอิ้นเซียนส่องเซียนส่องก็สิย่างนำอยู่เด้ออยู่นี่ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวห้ามบอกบุญนำโชคเด้อไผก็ได้ บาดทีนี้ กลับมาหาแหว่าซั่นยังบ่ทันได้ฮอดแหบัดนี้เลี้ยวลงไปในหนอง จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้นะคะเลี้ยวลงไปในหนองน้ำหั่นน่ะเห็นปลาค่อโตบักใหญ่นะคะ ท่อแขนพี่ละปลาค่อนะคะถ้าโตท่อแขนหัวมันก็สิใหญ่แน่เนาะปลาค่อใหญ่กันได้อะเว้าง่ายๆเว้าให้เข้าใจง่ายๆ เห็นปลาคอใหญ่ปลาช่อนเนาะปลาช่อนปลาคอใหญ่นะคะพ่อก็เลยลงไปวิทมันขึ้นมานะคะจากน้ำมันก็ขึ้นมาอีหลีนะคะก็คือบ่ทันได้จับตอนนั้นวิทขึ้นมา ยกโยนออกนะให้มันขึ้นเทิง คู่หนองน่ะนะคู่น้ำหั่นนะมันก็ขึ้นมานะคะพ่อก็ตามออกมามาจับเอาว่าซั่นจับสองมือเลยคุบเอาเลยได้อีหลีนะคะพ่อได้ปลาคอใหญ่นะคะจับสองมือนะคะพ่อก็เลยตีความฝันเจ้าของว่า582ว่าซั่น825หรือ582เลยล่ะคุณพ่อคุณแม่นะเห็นบ่ลืมจ่อยค่าลืมเขียนค่าจะตั้งใจฟังความฝันพ่อนะคะ 528ประมาณนี้นะคะพ่อตีเจ้าของว่า พ่อตีมือนะคะมือเป็น5เนาะ5นิ้วนะคะแล้วก็2นี่คือ2มือจับนะคะ2นี่คือ2มือจับแล้วก็ปลาเป็น8ว่าซั่นเซียนส่องก็เลยว่าเอ้า พ่อตามที่หนูเคยสัมภาษณ์ผู้ใดผู้อื่นมานี่ ถ้าเพิ่นฝันเห็นปลาค่อนี่ปลาช่อนนี่มันสิเป็น7ดิพ่อนะคะเพราะว่ามันเป็นปลามีเกล็ด พ่อว่าบ่สิ้นพ่อเป็น8ว่าซั่นว่าแต่เห็นปลาอิหยังนี่สิเป็น8โลดปลาค่อสิเป็น8นะคะแต่ว่าถ้าปลาดุกสิเป็น9เอ้ยสิเป็นปลาดุกสิเป็น3เนาะมันแล้วแต่ สิ้นไผสิ้นมันนะเนาะคุณพ่อแม่เว้าภาษาบ้านเฮาก็คือแล้วแต่ ดวงใครดวงมันนะคะฝันแบบนี้อาจจะตีคนละอย่างก็ได้นะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ฝันในลักษณะนี้เคยฝันแบบนี้ แล้วมันเคยออกตัวใดนะคะตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะคะพ่อเพิ่นตีเป็น528นะคะเขียนเลขฝันไว้นำแน่เนาะ ลองเบิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ เว้าถึงมันก็มาเข่าของพ่ออยู่นี่2552นี่เนาะถ้าสิตีจับเป็นเลข2คู่นี่528ก็สิ แยกออกมาได้เป็น52 58แล้วก็28นะคะก็ได้3คู่กับมาเข้ากับสูตรคำนวณพ่อคือเก่าที่พ่อเน้น2พร้อมเนาะ เลขฝัน528นะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองตีเบิ่งเด้อนะคะหรือว่า มีความ เคยฝันแบบนี้แล้วเลขมันออกตัวนี้นะคะฝันว่าได้จับปลาค่อนี่ละกำสองมือคือพ่อเพิ่นนี่ละ มันออกตัวนี้รถดิ้งวดนั่นนะลูกหยังสินะคอมเมนต์มาบอกกันเนาะอ้าวแคปไม้บาทที่นี่ นี่ ทั้งเลขคำนวณแล้วก็เลขความฝันนะคะลองดูนะคะ มักอันใดเลือกเอาเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่าพ่อเพิ่นนี่ก็มั่นใจสูตรคำนวณนะคะมากกว่านะคะเพราะว่าความฝันหาลางเทียมันกะฝันแม่นบ่แม่นอิหยังสินะเฮาก็บ่ฮู้ได้แต่ว่าตัวที่พ่อ ตั้งใจอยากมาแบ่งปันนี่ก็คือ เลขวิ่งนะคะเลขวิ่งสูตรคำนวณนะคะ2ตัวมาตัวนะคะแล้วก็ มีฝากเจนซองก็เลยถามว่าแล้วเลขวิ่งพ่อนี่เคยจับคู่มานำกันบ่นะคะพ่อบอกว่าบ่ เลขวิ่งของพ่อจะไม่จับคู่มาด้วยกันตั้งแต่เฮ็ดมานะคะบ่จับคู่มานำกัน ส่วนใหญ่จะเป็นตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่างนะคะถ้ามันจะมาทั้งสองตัวเนาะคุณพ่อคุณแม่แต่บางงวดกับมาเลยล่ะ สองตัวมาตัวนะคะปีหนึ่งผิดบ่เกิน ไม่เกิน6ครั้งต่อปีนะคะปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งเดือนหนึ่งมี2งวด เดือนหนึ่งมี 2 งวด ปีหนึ่งมี 12 12 2 เป็น 24 24 งวด ผิดบ่เกิน 6 งวดนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ดีเนาะคุณพ่อคุณแม่ เปอร์เซ็นต์น่าสนใจอยู่นะคะ ลองพิจารณาดูเนาะในงวดนี้นะคะ เอามาแบ่งปันให้ FC เบิ่งนะคะ จังใดกะพ่อเพิ่นก็เตือนมาพร้อมว่าจอบซ่อมเบิ่งก่อนอีกจักงวดเด้อนะคะให้มันเข้าคักๆเข้าแน่ๆก่อน เดี๋ยวงวดหน้านะถ้างวดนี้มันเข้างวดหน้าเดี๋ยวจะจัดให้อีกนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะขอสัมภาษณ์พ่อพ่อเว้าดีๆคุณพ่อคุณแม่อยากให้ FC ฟังจากปากเจ้าโตอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงรอดูงวดนี้ก่อนนะคะถ้าเลขเข้ากะ เดี๋ยวเฮาคอยฟังจากปากพ่ออีกเทื่อนึงในงวดหน้าแล้วกันเนาะโอเคนะคะ คลิปนี้กะยาวแน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรายละเอียดหลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็นตัวเลขคำนวณแน่ความฝันแน่นะคะ ก็เลยกินเวลาไปหลายแน่เนาะคุณพ่อคุณแม่จังใดกะคิดว่าแนวทางนี้นะจะเป็นประโยชน์ต่อ FC นะคะเซียนส่องถึงออกมาแบ่งปันนะคะกะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ที่เว้ายาวเว้าหลายใหญ่ห้างนะคะมันต้องใหญ่คลิปนี้ยอมรับเลยนะคะ ว่าต้องใหญ่ถ้าเว้ากระชับกว่านี้คือจะบ่เข้าใจกันแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ